อย่างเช่นวันนี้ออมทำงานแค่ 7 ชั่วโมง แล้วทีนี้ในวันถัดไปออมก็สามารถเอาอีก 1 ชั่วโมงนั้นไปทบในวันถัดไปได้ แต่วันถัดไปนั้นก็ต้องทำงานไม่เกิน 9 ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าถ้าชั่วโมงงานมันจะเกิน 9 ชั่วโมง เราก็สามารถแบ่งไปทบในวันถัดไปถัดไปเรื่อยๆได้ค่ะ แต่ใน 1 สัปดาห์จะต้องทำ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Modern Law Channel อีกครั้งนะคะ วันนี้ออมก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนายจ้างให้ลูกจ้างทำงานได้วันละไม่เกินกี่ชั่วโมงค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหา ออมก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ ค่ะ จากที่ออมได้เกริ่นไว้ต้นคลิปนะคะ ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน มาตรา 23 เนี่ยได้แบ่งประเภทของการทำงานไว้ก็คือ 1. ประเภทของการทำงานทั่วไปค่ะ คือลูกจ้างจะต้องทำงานไม่เกินวันละ 8 ชั่วโมงค่ะ หากวันไหนทำไม่ถึง 8 ชั่วโมง ลูกจ้างกับนายจ้างก็สามารถตกลงให้นำช่วงระยะเวลาที่เหลือไปทบกับวันอื่นได้ค่ะ แต่ว่าในวันนั้นจะต้องทำงานไม่เกิน 9 ชั่วโมงค่ะ อย่างเช่นวันนี้ออมทำงานแค่ 7 ชั่วโมง แล้วทีนี้ในวันถัดไปออมก็สามารถเอาอีก 1 ชั่วโมงนั้นไปทบในวันถัดไปได้ แต่วันถัดไปนั้นก็ต้องทำงานไม่เกิน 9 ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าถ้าชั่วโมงงานมันจะเกิน 9 ชั่วโมง เราก็สามารถแบ่งไปทบในวันถัดไปถัดไปเรื่อยๆได้ค่ะ แต่ใน 1 สัปดาห์จะต้องทำงานไม่เกิน 48 ชั่วโมงนะคะ กรณีที่ 2 ประเภทของการทำงานที่เป็นประเภททำงานอันตราย ก็คือลูกจ้างจะต้องทำงานไม่เกินวันละ 7 ชั่วโมงค่ะ แล้วใน 1 สัปดาห์นั้นจะต้องทำงานไม่เกิน 42 ชั่วโมงนะคะ ค่ะ และนอกจากนั้นในมาตรา 27 กำหนดให้นายจ้างจะต้องให้ลูกจ้างมีเวลาพักระหว่างวันไม่น้อยกว่า 1 ชั่วโมงค่ะ ซึ่งในแต่ละรอบของการพักนะคะ คือเราไม่จำเป็นต้องพักให้ครบ 1 ชั่วโมงก็ได้ค่ะ เราอาจจะมีรอบการพักที่เพิ่มขึ้น 1 รอบหรือ 2 รอบอย่างนี้ค่ะ ถ้าสมมติว่ามี 2 รอบเราก็แบ่งให้พักรอบละ 30 นาที จะได้ครบ 1 ชั่วโมง เพราะว่ากฎหมายเนี่ยกำหนดให้วันหนึ่งเนี่ยจะต้องพักไม่น้อยกว่า 1 ชั่วโมงค่ะ และตามมาตรา 28 นายจ้างจะต้องจัดให้ลูกจ้างมีวันหยุดประจำสัปดาห์อย่างน้อย 1 วันต่อสัปดาห์ โดยวันหยุดนั้นจะต้องมีระยะห่างกันไม่เกินกว่า 6 วันค่ะ สรุปง่ายๆสั้นๆก็คือว่าลูกจ้างจะต้องทำงานใน 1 วันอย่างน้อยไม่เกิน 7-8 ชั่วโมงตามประเภทของงานค่ะ และลูกจ้างจะต้องมีเวลาพักระหว่างวันไม่น้อยกว่า 1 ชั่วโมงต่อวันค่ะ และสุดท้ายนายจ้างจะต้องให้ลูกจ้างมีวันหยุดอย่างน้อย 1 วันต่อสัปดาห์ค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ออมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อนายจ้างหรือลูกจ้างไม่มากก็น้อยนะคะ เมื่อได้ความรู้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามพวกเราด้วยนะคะ ถ้าสงสัยเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ หรือว่าสามารถโทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้นะคะ จะมีน้องแอดมินคอยให้คำปรึกษาเบื้องต้นอยู่ แต่ถ้าหากอยากปรึกษากับทนายจะมีค่าใช้จ่ายนะคะ ท้ายนี้ออมก็ขอฝากเพจ Modern Law Modern Law Academy และ Law Talk ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ออมก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ